แรกๆผมก็ไม่นึกว่าจะทำได้ครับ แต่พอมาอยู่มาทำอย่างนี้ ก็มีความสุขดีครับ ร่างกายของเราก็ดีขึ้น แต่ก่อนนี่ไม่ไหวเลย <laughs> ร่างกาย มีแต่โทรมทุกวันไปคบค้าสมาคมใครก็ไม่อยากจะคบด้วยครับ
เสียงสะท้อนจากคุณไพศาลพวงระยะหรือพี่จอยเล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งเป็นวัยรุ่นเคยหลงผิดติดยาเสพติดเป็นสาเหตุทำให้พ่อแม่เสียใจอีกทั้งยังถูกสังคมรังเกียจและไม่เป็นที่ยอมรับจึงตัดสินใจเลิกและเข้ารับการบำบัดรักษาตามโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองเอาชนะยาเสพติดเป็นโครงการที่ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษาและเยาวชนกลุ่มเสี่ยงนำมาอบรมในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสร้างพื้นฐานอาชีพให้เยาวชนได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันพี่จอยเลิกข้องแวะกับสิ่งเสพติดแล้วและยังได้รับโอกาสจากผู้นำในท้องถิ่นแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพื่อคอยสอดส่องดูแลเยาวชนในชุมชนและยังได้นำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงและการฟื้นฟูบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดมาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ท้องถิ่นของตัวเองด้วย
ก็พยายามชักชวนนะครับชักชวนให้น้องๆพวกเพื่อนๆ หันมาร่วมทำกิจกรรม เพื่อไม่ให้ไปมั่วสุมกันจับกลุ่ม กินเหล้าจับกลุ่มมั่วสุมกัน ก็นำหลักการมาใช้ ที่แรกมาก็ยังไม่มีที่ พอดีที่ตรงเนี้ยเป็นที่ว่างเปล่าของกำนันไก่ กำนันไก่ก็เลยให้ใช้ที่ส่วนเนี้ยเป็น ที่นำร่อง ที่ทำเศรษฐกิจพอเพียง
ชาวบ้านก็เห็นดีเห็นงามแล้วก็เห็นจ่อยเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่า เด็กที่ เสพตอนเนี้ย จ่อยถ้าเจอเขาก็จะรู้ในสังคมเดียวกับเขาใช่ไหมคะเขาก็จะแนะนำว่าหยุดได้ยังไง แล้วก็ใครช่วยเหลือเขาได้บ้าง จ่อยก็จะเป็นคนให้คำแนะนำส่วนหนึ่งแล้วเราก็ผู้นำให้คำแนะนำส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเลยคือครอบครัวเขาเอง
ดี ไปชาติ ไปยึดมาไง ชาติ แต่กลับมาทำ
หมดที่เรา
ทำปลูกไม้ผลนะ12 ไร่ ทำนาแค่4 ไร่ นะฮะเดี๋ยวท่านจะเห็นแล้วเหลือนั้นผม ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยน้ำหมักอะไรต่างๆขึ้นมา ที่นั่นแหละนะของจังหวัดสระบุรีเราเป็น
ลุงบุญลือเต้าแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน
นะครับ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่
อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี และเป็นเกษตรกรดีเด่นของท้องถิ่น
ก็ ได้รับสินมาแล้ว
ได้นำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ขอแนะนำคุณ
มาเป็นแนวทางการเรียนรู้ให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดจากการติดยาเสพติด
เต้าแก้วนะครับ
โดยเน้นการปรับทัศนคติ และให้ความรู้เรื่องพิษภัยยาเสพติด ที่ไม่ได้เกิดโทษแค่ตัวเอง แต่ส่งผลต่อคนในครอบครัวด้วย นอกจากนี้ได้ให้ความรู้พื้นฐานต่อการสร้างอาชีพตามแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ และสอดแทรกเรื่องแนวคิดศาสตร์พระราชา ผู้เป็นแบบอย่างของความอดทน อ่อนน้อมและพอเพียง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมยึดเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตต่อไป
เรื่องนี้เราเน้นในเรื่องของ นำเอาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าตามรอยพ่อเราจะมี ซีดีหรือว่าอะไรฉายให้ดูแล้วก็ให้เขาสำนึกว่าเราเนี่ยคนหนึ่งที่รักในหลวงแล้วได้น้อมนำมาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้กับเขาได้ก็สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เขา ต่อยอดของเขาในตัวเขาเองได้เมื่อก่อนนี้เขาไม่เคยมีคนทำอย่างนี้เลยติดแล้วก็ติดคุกกลับมาแล้วก็กลับไปติดคุกใหม่อีกไม่มีคนผลักดันพอหลังจากที่ได้มาอบรมตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเหมือนกับเขาเดินทางสายใหม่แล้วก็ชีวิตใหม่ของเขาได้เลยครับ
ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองเอาชนะยาเสพติดเล่าว่า
ใช้ได้ตลอด
ในอดีตเคยเข้าร่วมโครงการเพราะไม่ต้องการเห็นแม่เสียใจที่ตัวเองติดยาเสพติด
ได้หมดทุกอย่างไม่ต้องกลัว แล้วก็ดับ
และด้วยความรักแม่ไม่อยากเห็นแม่เสียใจอีก
หมูถ้าไปฉีดต้นไม้ก็ 20 ลิตรต่อน้ำ 2 ลิตร
จึงตัดสินใจเลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาด ด้วยการเข้าร่วมโครงการ
ไม่ต้องไปเร่งไม่อะไรเร่งดูดใส่ถังดูดใส่ถังให้
กับศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจะสร้างชีวิตใหม่และเป็นคนดี
ขายฟางในนาข้าวดีที่สุดเลยโดยมีขี้หมู 20 ลิตร
ตอบแทนบุญคุณด้วยการเลี้ยงดูแม่ในยามแก่ชรา
มีน้ำนมหมัก20ลิตรมีจุลินทรีย์
สงสารแม่ครับ พอเรา แบบเราหลงผิดเรา คิดที่จะไอ้นี่มันมากเกินไป เราก็ เห็นเขาร้องไห้ทุกวันเราก็เลยคิดว่าเรา จะกลับใจดีกว่าแล้วทีนี้มี เขาทำโครงการขึ้นมาครับ แล้ว ก็อยากจะ <laughs> เรียนรู้อยากจะ บำบัดที่จะเลิกมัน
บุญล้อมเต้าแก้วปราชญ์ชาวบ้าน ลูกชายของลุงบุญลือได้ช่วยพ่อสานต่อโครงการ ด้วยการให้ความรู้แก่คนในชุมชน และเยาวชนในโครงการ เรื่องความรู้เศรษฐกิจพอเพียง ด้านการเกษตรที่สืบทอดความรู้มาจากพ่อ โดยพี่บุญล้อมยอมรับว่าแม้โครงการนี้จะไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหายาเสพติดในท้องถิ่นได้ 100% แต่ก็ได้ช่วยผู้ที่เคยติดยาเสพติดให้ได้รับการรักษาและกลับตัวเป็นคนใหม่ โดยเขาได้ให้ความรู้ด้านการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ เพื่อสร้างโอกาสให้พวกเขาเข้าสู่ชุมชน
แต่ของเราเนี่ยสร้างอาชีพให้เขาสร้างรายได้ให้เขาพ่อแม่ก็ได้อยู่กับพ่อแม่แล้วก็ได้เรียนรู้พอเขาได้เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่มีเวลาว่างพอไม่มีเวลาว่างแล้วเขากลับได้เงินจากที่ไม่ใช่ว่าไปเดินยาหรือว่าไปเสพยานะครับเขาก็จะโอ้โหได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของเขาก็จะเป็นความภาคภูมิใจ
ย่อยก่อน นะเอากระดูกอะไรต่างๆปลาเปิด
ชุมชนและสังคมในแต่ละพื้นที่ต่างต้องต่อสู้และเผชิญกับภัยปัญหายาเสพติดที่เข้ามาคุกคามยังชุมชน
เราก็เลยหยุ ดต่อมาเราก็มาทำแก๊ส นี้ ไม่มีอะไรครับ มี
นอกจากการจับการปราบปรามแล้ว
แต่ ท่อยาวไปถึงนู้นก็ไป
ต้องมีการบำบัดผู้ที่หลงผิดและคิดกลับใจ
ด้านนู้นเลย
เพื่อมอบโอกาสการเริ่มต้นใหม่ให้กับเขาเหล่านั้น
โพแทสเซียม
ทั้งนี้มีผู้เสพจำนวนหนึ่ง
ธาตุสัตว์นี่คือโพแทสเซียม
สมัครใจเข้ารับการบำบัด
แล้วก็ปั๊บมีโพแทสเซียมใช่ไหมฮะเหมือนทุกอย่างจะต้องมีตัวนี้
กับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้
เราก็เลย
โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานจัดโครงการหลังจากผู้ที่ได้รับการบำบัดหรือเยาวชนจากสถานพินิจ
อันนี้หางไหลขาวนะฮะ
ที่กำลังได้รับโอกาสในการสร้างรากฐานของชีวิตให้ได้เริ่มต้นใหม่ในท้องถิ่นของตนเอง
ปลา เวลาเรา เช้าต่อมาจาก